สวัสดีค่ะ คุยกันเรื่องธรรมะวันนี้ เรา ยังคงอยู่ในแดนสวรรค์ แต่วันต่อไป เราจะ ผ่านจากเทวภูมิไปเข้าพรหมภูมิแล้วนะคะ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องมุ่งหน้าสู่แดนสวรรค์ ลองฟังดูค่ะ มุ่งหน้าสู่แดนสวรรค์ เมื่อมนุษย์ผู้มีจิตบริสุทธิ์ประพฤติกุศลกรรมทั้งหลาย และให้ทานรักษาศีล ก่อสร้างกองกุศล ซึ่งเป็นการนำตนเดินไปตามปฏิปทาทางไปสู่สวงสวรรค์แดนสุขาวดี ก่อนที่เขาจะขาดใจตายจากมนุษย์ไปผุดเกิด เป็นเทพบุตรเทพธิดา ในเมืองฟ้าเทวโลกนั้น ย่อมจักมีเหตุการณ์อันแสดงว่าตนจักได้ไปเกิดในสวงสวรรค์อย่างแน่ๆ ปรากฏขึ้นแก่เขาอย่างชัดเจน ในมรณาสันนวิถี คือ วิถีจิตใกล้จะตาย ก็เหตุการณ์ที่เป็นเครื่องบอกล่วงหน้า ให้รู้ว่าจะได้ไปเกิดเป็นเทพยดาในสวรรค์เมืองฟ้านั้นก็ได้แก่อารมณ์ต่างๆ ดังกล่าวมาแล้วในตอนที่ว่าด้วยนิรยภูมินั่นเอง ผิดกันแต่ว่าอารมณ์ที่ปรากฏแก่มนุษย์ที่จะได้ไปผุดเกิดในแดนสวงสวรรค์นี้เป็นอารมณ์ฝ่ายข้างดี ดังต่อไปนี้ ก ให้เห็นกรรมอารมณ์ฝ่ายกุศลข้างดี ได้แก่ตนเคยบริจาคทาน เคยทำบุญเลี้ยงพระ เคยขุดสระสร้างศาลา เคยรักษาศีล เคยรักษาอุโบสถ เคยทำกุศลกรรมต่างๆอะไรเอาไว้ ในขณะที่จวนจะสิ้นใจไป ขณะนี้ ก็จะเห็นเป็นภาพของตัวเองกำลังกระทำกรรมต่างๆเหล่านั้นอย่างชัดแจ้งจนจำได้ ทำให้ใจคอชุ่มชื่นในกุศลกรรมของตน แล้วดับจิตตายลง กรรมารมณ์อันดีงามเหล่านี้ก็จะน้อมนำให้ได้ไปเกิดในสุคติภูมิคือสวรรค์เมืองฟ้า แต่ถ้ากรรมารมณ์เหล่านี้ไม่มาปรากฏให้เห็น ก็จะมีโอกาสให้เห็นอารมณ์อีกอย่างหนึ่งนั่นคือ ขอให้เห็นกรรมนิมิตารมณ์ฝ่ายกุศลข้างดี ได้แก่ อุปกรณ์เครื่องมือแห่งการประกอบกุศลกรรม เช่น ตนเคยสร้างกุฏิโบสถ์ วิหาร สิ่งก่อสร้างต่างๆเหล่านั้นก็จะมาปรากฏให้เห็น ตนเคยทอดกฐิน บวชพระ ก็จะเห็นเป็นเครื่องอัฐบริขาร ไตรจีวร อุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆที่ตนเคยถวายไว้ หรือให้เห็นเครื่องสักการบูชา ดอกไม้ ธูปเทียน เห็นขบวนแห่ในพิธีการบุญกุศลต่างๆที่ตนจัดขึ้น เครื่องมือในการทำกุศลกรรมเหล่านี้จะมาปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจนในมโนทวารคนเดียว จิตยึดเหนี่ยวเอาเป็นอารมณ์แล้ว ดับลม ก็แนะนำให้ตรงไปเกิดในสุคติภูมิคือสวรรค์เมืองฟ้า ถ้าแต่กรรมนิมิตารมณ์นี้ยังไม่ปรากฏ อารมณ์อีกอย่างหนึ่งก็จะปรากฏนั่นคือ คอให้เห็นคตินิมิตารมณ์ฝ่ายกุศลข้างดี ได้แก่นิมิตต่างๆ อันบ่งบอกถึงคติแห่งสวรรค์เทวโลก ที่ตนจะต้องไปเกิด หลังจากที่ดับจิตตายไปจากมนุษยโลกแล้ว บัดเดี๋ยวใจนี้แหละ เช่น ปรากฏในมโนทวารให้เห็นเป็นเทพบุตรเทพธิดาในแดนสุขาวดี ทรงรูปโฉมโนมพรรณสวยงามนักหนา ซึ่งตนไม่เคยเห็นมาก่อนเลยในชีวิต บางทีก็ให้เห็นเป็นทิพยพิมาน คล้ายปราสาทราชวังอันสวยสดงดงาม ซึ่งไม่ปรากฏในเมืองมนุษย์ บางทีก็ให้เห็นเป็นต้นไม้กัลปพฤกษ์ ซึ่งเป็นต้นไม้สวรรค์อันร่มรื่น น่าดู น่าชม น่านิยมเป็นนักหนา บางทีก็ให้เห็นเป็นสิริไสยญาติที่นอนอันประเสริฐปรากฏในทิพยวิมาน ซึ่งล้วนแล้วไปด้วยแก้วและทองมีประการต่างๆ จะหาตัวอย่างในมนุษย์โลกนี้ เทียบไม่ได้ บางทีก็ให้เห็นเป็นเทวดาชาวฟ้าทั้งหลาย พากันขับระบำรำฟ้อนเป็นที่ชื่นบาน เริงสรานยิ้มแย้มแจ่มใส มีใบหน้าปราศจากริ้วรอยแห่งความทุกข์ ประสบแต่ความสุขอย่างล้นเหลือ บางทีก็ให้เห็นเป็นเทพยดาชาวฟ้าเหล่านั้น พากันนั่งรถทิพย์มาเป็นหมู่ๆ ประดับประดาด้วยอาภรณ์อันประณีตบรรจงน่าดูน่าชม น่านิยมมาชักชวนตนให้ไปอยู่ด้วยกัน ภาพนิมิตสวรรค์เหล่านั้นย่อมจะมาปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจนแจ่มใสในมโนทวารคือทางใจ ในขณะที่ม่านดำแห่งชีวิตกำลังจะรูดปิดลงรำไร คือในขณะที่กำลังย่างเข้าไปสู่แดนมฤตยู ซึ่งทำให้ผู้สร้างบุญกุศลไว้ และจะถึงกาลกริยาสิ้นใจตายไปในขณะนี้ มีจิตใจเพลิดเพลิน เกิดความยิ้มย่องผ่องใสในโสมนัสบัดนี้ ถ้ามีผู้สังเกตดูหน้าตาก็จะรู้ได้ว่าเขาจะหลับตาตายอย่างสุขสงบไปพบสุคติแน่ในไม่ช้า เพราะนิมิตนี้ชี้ให้รู้ว่าเขาผู้นั้น จักได้ไปเกิดในสวรรค์เมืองฟ้าเป็นเทวดาอย่างแน่นอน แต่การที่เขาจักไปอุบัติเกิดเป็นเทพยดาในสวรรค์ชั้นไหน เสวยทิพยสมบัติ เป็นสุขแสนประเสริฐล้ำเลิศเพียงไรนั้น นั่นก็แล้วแต่กุศลกรรม ที่เขาเคยก่อสร้างอบรมเอาไว้แต่ปางก่อนจะย้อนมาให้ผล จึงเป็นอันว่า เมื่อบุคคลประกอบกุศลกรรม พยายามประพฤติแต่คุณงามความดี มีชีวิตเป็นสุจริต ทั้งกาย วาจา ใจ อุตส่าห์บำเพ็ญบุญญกิริยา มีการให้ทานและรักษาศีลอยู่เป็นนิจ มีจิตใจสูงสมควรที่จะได้ประสบสุขในปรโลกภายภาคหน้า ซึ่งเป็นการนำชีวิตตนไปตามปฏิปทาทางไปสวรรค์แล้ว เมื่อถึงแก่ความตาย ได้ประสบอารมณ์แห่งกุศลกรรมต่างๆ ดับจิตตายลงไปในขณะนั้น ด้วยใจอันผ่องแผ้วบริสุทธิ์ และได้ไปอุบัติเกิดเป็นเทพยดา ณสวรรค์เมืองฟ้าแล้ว ก็ย่อมจะถึงการนับได้ว่าบัดนี้ เขาได้บรรลุถึงจุดหมายปลายทาง แห่งสถานถิ่นที่ตนต้องการ จะถึงกล่าวคือ แห่งสถานถิ่นที่ตนต้องการจะถึง กล่าวคือ สวรรค์เทวโลก สมตามความปรารถนาอย่างเที่ยงแท้แล้ว ขอสรุปความเพื่อให้จำได้ง่ายในที่นี้ว่า เทวภูมินี้ สมเด็จพระจอมมุนีสัมมาสัมพุทธเจ้าแห่งเราท่านทั้งหลาย ได้ทรงมีพระมหากรุณาตรัสเปรียบไว้ว่า เหมือนกับปราสาท ซึ่งฉาบทาด้วยสีอันสวยสดงดงามสุดจะพรรณนา ที่ภายในปราสาทนั้น มีบัลลังก์ลาดด้วยผ้าโกเชาขนยาว ลาดด้วยผ้าขนแกะสีขาว มีเพดานกั้นในเบื้องบนสวยงาม มีหมอนสีแดงสดวางไว้ น่าอยู่น่าอาศัย น่านั่งน่านอนเป็นที่ยิ่ง เพราะเป็นสถานที่สุขสบาย เมื่อมนุษย์คนใดในขณะที่มีชีวิตอยู่นี้ พยายามประกอบกุศลกรรมต่างๆ เขาผู้นั้นย่อมเชื่อว่านำตนไปตามปฏิปทาทางไปสู่ปราสาทอันวิจิตรพิสดารหลังใหญ่ น่าอยู่อาศัยคือสวรรคเทวโลกแดนสุขาวดีนี้อย่างแน่นอน ขอย้อนกลับมากล่าวถึงเราท่านทั้งหลาย ที่กำลังอ่านกำลังฟังอยู่นี่บ้าง เราท่านเกิดมาในชาตินี้ นับว่าเป็นผู้โชคดีอย่างเหลือหลาย เพราะได้มีโอกาสเกิดมาพบ พระบวรพุทธศาสนา ได้เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นพระบรมไตรโลกนาถ เป็นที่พึ่งอันประเสริฐสุด แห่งประชาสัตว์ในไตรโลก เมื่อได้ทราบความจริงจากพระองค์เช่นนี้แล้ว จะว่าอย่างไร จะเชื่อหรือไม่เชื่อ ถ้ามีศรัทธาเชื่อในพระดำรัสของพระองค์ ผู้ทรงเป็นสมเด็จพระบรมศาสดาของเรา ก็ควรจะเร่งคิดเร่งตรองเสียในขณะนี้ว่า ก่อนที่เราจะสิ้นใจตายไปในชาตินี้ เราควรจะนำชีวิตไปตามปฏิปทาทางไปสู่ปราสาท อันประเสริฐเลิศไปด้วยความสุข กล่าวคือสุคติโลกสวรรค์หรือไม่ ถ้าเห็นว่าควรดำเนินไป เพราะสุคติโลกสวรรค์เป็นแดนสุขาวดี มีแต่ความสุข ความสำราญ ชื่นบานหรรษาอยู่ตลอดที่พาราตริกาล เป็นแดนที่น่าพิสมัย เมื่อตกลงใจจะไปอยู่แดนสวรรค์สุขาวดีดังนี้แล้ว ก็ควรทำใจของตนให้ผ่องแผ้วเสียแต่บัดนี้ แล้วเริ่มก่อสร้างกองการกุศล จนสุดความสามารถเท่าที่จะทำได้ พยายามให้ทานรักษาศีลให้จงดี เมื่อถึงคราวดับขันธ์สิ้นชีวิต ผลแห่งกุศลกรรมที่เราทำไว้ มีพลังเพียงพอแล้ว ก็คงจะไม่แคล้วที่จะได้ไปเกิดในเทวภูมิแดนสุขาวดี ตามกระแสพระพุทธฎีกา พรรณนาในเทวภูมิ พร้อมทั้งปฏิปทา คือทางดำเนินไปถึงเทวภูมินั้น เห็นว่าพอสมควรที่จะยุติลงได้แล้ว จึงขอยุติลงด้วยประการฉะนี้ เราก็ จบเทวภูมิไปอย่าง สมบูรณ์ อันนี้เป็นบทที่ 6 ในหนังสือเล่มนี้มีอยู่ 8 บท ก็จะประกอบไปด้วย ตั้งแต่นรกภูมิ ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆ มนุษยภูมิ เทวภูมิ พรหมภูมิ แล้วก็ โลกุตตรภูมิ อันเป็นบทสุดท้ายบทที่ 8 ใน นรกภูมิเนี้ย เราก็จะประกอบไปด้วย นรกภูมิ เปตวิสัยภูมิ อสุรกายภูมิ แล้วจึงมาถึงมนุษยภูมิ ฉะนั้นแล้ว หากเราไม่ต้องการพบ ไม่ต้องการเผชิญ นิรยภูมิ หรือทุคติภูมิ เราท่านทั้งหลายก็ควรตั้งใจบำเพ็ญกุศลกรรม ด้วยการให้ทานรักษาศีล เจริญภาวนา แล้วเราก็จะไปถึงดินแดนที่เราต้องการไปบังเกิด หรือหากต้องการหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร ก็ต้องถึงพร้อมด้วยการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา หรือศีลสมาธิปัญญา ที่จะนำเราไปสู่สุคติภูมิ สำหรับแม่ชี เมื่อให้สัญญากับพระบรมศาสดาไว้ว่าจะเดินไปให้ถึงดินแดนพระนิพพาน ก็คงจะต้องเจริญจิตภาวนา เพื่อให้จิตสงบระงับ ร่มเย็น และปล่อยวาง ตัดอกุศลกรรมให้สิ้น ไม่ก่อกรรมทั้งแก่ตนเองและแก่ผู้อื่น เราจะเดินไปด้วยกันตามทางที่ไม่มีมนุษย์เดิน มีแต่อารยชนเดิน หรือไม่มีปุถุชนเดิน หรือไม่มีคนเดิน แม้มนุษย์ก็ไม่มีจะเดิน เพราะมีแต่สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้จักจำเริญเดินไปในภูมิทั้ง 9 คือ โสดาปัตติมรรค โสดาปัตติผล สกิทาคามิมรรค สกิทาคามิผล อนาคามิมรรค อนาคามิผล อรหัตตมรรค อรหัตตผล และในที่สุดก็ไปสู่แดนพระนิพพาน เราจะเดินไปด้วยกันดีไหมคะ สำหรับวันนี้เราลากันเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ